พระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกเป็นงานพระราชพิธีที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงดำรงสิริราชสมบัติยืนนานยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดๆในอดีต พระราชพิธีนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งทรงครองราชย์ยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ไทย วันที่สองกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงสิริราชสมบัติยืนนานกว่ารัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมอัยกาธิราช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกในวันที่สอง สาม และห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ประกอบด้วยการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหาสุริยพิมาน พระราชพิธีสมโภชสิริราชสมบัติรัชมังคลาภิเษกณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง และพระราชพิธีบวงสรวงสังเวยสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตณพระพลาตรีมุขพระราชวังโบราณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยอนุโลมตามแบบแผนพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกเมื่อครั้งรัชกาลที่ห้า วันที่สองกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วันแรกของพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก เป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสุริยพิมานในพระบรมมหาราชวัง ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร พระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วถวายพัดรองที่ระลึกงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกแด่สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม ทรงศีล สมเด็จพระญาณสังวรถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่ง จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ แล้วทรงทอดผ้าไตร เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และพระพุทธรูปสำคัญ แล้วทรงพระดำเนินไปยังหอพระราชกรมานุสรณ์ และหอพระราชพงศานุสรณ์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตแห่งกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ วันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสมโภชสิริราชสมบัติรัชมังคลาภิเษก ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ ทรงศีล เสร็จแล้วไปทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระสยามเทวาธิราช ณ มุกเด็จพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เสด็จลงยังชาลาพระที่นั่ง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายเครื่องบวงสรวงสังเวยพระสยามเทวาธิราช แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระครูพราหมณ์อ่านประกาศบวงสรวงสังเวย ทรงประเคนภัตตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะ เสร็จแล้วทรงประเคนย่ามที่ระลึกงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก ต่อจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาราชกุฏภัณฑ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภชนพปฎลมหาเศวตฉัตรราชกกุฏภัณฑ์ ดวงพระบรมราชสมภพ พระสุพรรณบัตร สมโภชสิริราชสมบัติรัชมังคลาภิเษกทรงพระสุรายเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ วันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบวงสรวงสังเวยสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีต เนื่องในงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก ณ พระพลาตรีมุข พระราชวังโบราณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ แล้วเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังพระพลาตรีมุข พระราชวังโบราณ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระราชาคณะถวายศีล ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระที่นั่งชุมสาย ทรงจุดธูปเทียนทองเทียนเงิน และธูปที่เครื่องบวงสรวงสังเวย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีต แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายภาวาสบุญนาครองราชเลขาธิการ อ่านประกาศพระบรมราชโองการสดุดีบวงสรวงสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีต จบแล้วพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนภัตตาหารและประเคนย่ามที่ระลึกงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก แด่สมเด็จพระราชาคณะ แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ